านบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดทอดถึงใจคนจนที่เคยฟินรอนดอกจานบานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญา เรื่องหากมองบนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปสายนอนวันน้องล่ะ เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเติมสบตาสามผ่าน ลำพัดให้หัวใจคนเก่าลำพัดให้หัวใจคนเก่าเลยมาดังตกเศร้าคอยเจ้าอยู่นาเดียวขึ้นฟ้าเกี่ยวป่าเปลี่ยนเวียนหมุนหัวใจเคยลงทุนมาหมุนมีผู้ใดเฮ็ดจังใดหัวใจหอยแห้งเฮ็ดจังใดหัวใจหอยแห้งเห็นดอกจานสีแดงแก้มสองข้างคำคิดถึงคำไว้เมาของเจ้าทุกยามเจ้าตอบยามบ่เถิงหักเถิงห่วงเก็บดอกจานเป็นพวงมาใส่มือของอาย มอบดอกไม้หัวใจคนกาย เก็บดอกจานมันในสัญญา จักจานเรไรร้องเมื่อไปน้อยกลางนาจ้องเป็นปากกา คำหวานที่รักคอยสุดแล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวดายไร้แฟนเจ้าดอกจานให้บานกลางทุ่ง ไปบ้านในกรุงเสียแล้วละตัวกลายเป็นกลาประดับใจผู้ใดนอ ทิ้งคนหมอสอรอข้างกลางนา เดี๋ยวมาสัญญาบอกเก่ายังค่อยทาสัญญาบอกเก่าเห็นผู้สาวเท่าบ้านไผนั่นบ่สนบ่พ้นความเขาความหลังย้อนเขาบางกับนางคนเก่าในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครองปล่อยให้ทุ่งทองมองเป็นทุ่งแลง ถึงยามดอกจานสีแดงใจแสลงแกล้งทรมาน วันหลายปีบนผ่านคอยวันหลายปีบนผ่านดอกจานมาแล้วจะลอนคือคนหักแล้วกันปานกลางก่อนใส่คอแค้นจะรอเทมาเป็นทั้งมัน อดีตรักต้นจาน อดีตรักต้นจาน อดีตบัวควาย อดีตรักต้นจาน สังหาร โอ้ยม่วนเด้ หน้าฮะ โอ้ยบ้านผู้ใดเฮงๆรวยๆเด้อ ทีมงาน โอ้ยสดๆครับขอบคุณครับ เดี๋ยวบุดี เพลงนี้เป็นเพลงบังคับใช่ไหม ดอกจานประหารใจเนี่ย มันสิประหารเฮาก่อนเฮาวาเนี่ย เป็นเพลงบังคับจากบุดี เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เป็นบุญผ่าปลาหรือบุญบังไฟเนาะ หรือได้ทุกบุญใช่ไหม จริงๆอ่ะถ้าสองคนนี้ไม่ผ่านถ้ามีวุฒิจะถือว่าสอบผ่าน เอาวุฒิลงที่ตมเดี๋ยวนี้ จะหนีไปไหน อ้าว อันย่ามนี่ซ้ำเป็นยานบัดย่ามไล่สดนะ ว่าเป็นตายานไผเนาะเอา เฮ้ เปิดตอนนั้นที่กำแสงให้วุฒิหรือให้วัสัน เอาป้าดเอาพี่น้องครับมวนเด้อ เอาพบปะพี่น้องขอบคุณในไลฟ์ปรบมือให้นางรับผมอีกรอบนะครับ ไปล่ำใสก็เจอกันทุกงานครับขอบคุณทุกท่านขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านเด้อขอบคุณครับพี่น้องครับ นะ
สิมอบรางวัลค่ะ อันงานต่อไปท่านรองบ่ต้องร้องเพลงเด้อ อันท่านรองร้องยามไหนเมียท่านรองค่ะเสียเงิน เมื่อ อันสองเพลงกับ2,000อะ
บุญดี เอ้ยประสาน ตอนแรกเขาว่าจะร้องเพลงเดียว เจ้าเอาเพลงดอกจานมาหยิบมันก็ได้2,000มาที่แล้วไปหยิบพันเดียวหนึ่ง เอามายืม1,000ดอกดีประสาน มีว่ามีเงินพันบ่
บ่มีครับมีแต่
บ่มีแสดงว่าตัวเป็นหนี้เขา1,000พี่น้องเป็นพยานนะเด้อ
สองเพลง200ได้ครับ
เอาโอเคถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
ค่าเล่น
วสันต์ครับวสันต์เป็นหนี้เขา1,000เด้อเมื่อกี้เขายืมเจ้า1,000เจ้าบ่มีให้ พยานหลายอัพ
ตายแล้ววันนี้
รอครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
หลวงพ่อครับยืมตังค์200ครับ
บ่มี200บ่มีบ่
ตาย